ก็ตอนแรกเลยมีเพื่อนแนะนำค่ะว่าเนี่ยโค้ชพลน่ะเก่งอะไรเงี้ยค่ะหนูก็เลยเข้าไป ดูใน YouTube แล้วก็เข้าไปดูในแฟนเพจของพี่พลค่ะ ก็ไปดูคลิปรีวิวนักเรียนดูคลิปที่พี่พลสอนต่างๆอะไรเงี้ยค่ะความประทับใจแรกในการดูคลิปก็คือว่าเรารู้สึกว่า เอออาจารย์คนนี้เขาสอนเหมือนเขาบอกหมดเหมือนเขาไม่กักคือบางทีเราดูของโค้ชบางคนเขาบอกแค่แบบผิวเผินอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วถ้าคุณอยากรู้มากกว่านี้อะคุณมาโรงเรียนกับฉันสิอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าของพี่พลนี่คือพี่พลก็สอนแบบ สอนเหมือนสอนหมดคุณจะลงเรียนก็ได้คุณจะไม่ลงเรียนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไปไล่ดูรีวิวนักเรียนเราก็รู้สึกว่า กระแสตอบรับผลตอบรับของนักเรียนก็ค่อนข้างดีอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มานั่งดูใน แฟนเพจก็มีนักเรียน สอบได้ก้อนกองทุนกันค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยสนใจค่ะ ก็จากที่ดูใน YouTube อะค่ะก็พอจะรู้ว่า มีนักเรียนหลายๆคนเปลี่ยนสไตล์จากอาจจะเป็น swing trade เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาเล่น day trade ก็เลยอ๋อของพี่โพนี้จะเป็นสไตล์ day trade นะซึ่งก่อนหน้าเนี้ยหนูก็จะเทรดแบบเป็นพวกจุดกลับตัวอะไรเงี้ยค่ะทีเนี้ยมันก็จะมีปัญหาหรือพวก swing trade อะมันจะมีปัญหาคือช่วงที่มีข่าวเยอะๆหรือช่วงที่วันไหนมีข่าวอย่างเงี้ย เราจะถือออเดอร์ไม่ได้ เพราะว่ามันเราไม่รู้ว่าข่าวมันจะนำพาไปทางไหน เราก็เลยถ้าเรามาเล่น day trade เก็บสั้นๆเนี่ยมันน่าจะตอบโจทย์ ในช่วงที่ตลาดมันผันผวนหรือช่วงที่มันมีข่าวเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนึ่งเลยก็คือหนูมองว่า อาจารย์คนเนี้ยไม่เน้นขายคอร์ส <laughs> เพราะว่าคือหนูเข้าไปดูคลิปไม่มีคลิปไหนที่โปรโมทคอร์สหรือชวนคนมาเรียนเลยหนูดูคลิปคนอื่น5 นาทีถ้าคุณอยากเทรดได้แบบนี้เรามีคอร์สสอน <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยอะคนนี้แหละที่น่าจะมีของจริงอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ที่ไว้วางใจพี่พลเพราะว่าหนูคุยกับพี่พลในแชทแล้วหนูก็บอกว่า ถ้าหนูเรียนไปแล้วอะหนูจะได้ค่าคอร์สคืนไหมคำตอบพี่พลคือมันข้าม step นั้นไปแล้วที่เราจะได้ค่าคอร์สคืนกลายเป็นแบบโดนต่อกลับมาว่า พี่ไม่ได้สอนให้เอาค่าคอร์สคืนแต่พี่สอนให้คุณไปทำเงินมากกว่านี้อะไรเงี้ยค่ะหนูก็เลย ใช่แล้วแหละต้องคนนี้อะไรเงี้ยค่ะคนนี้แหละจะเป็นคนสุดท้ายแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็ก่อนที่จะมาเรียนกับพี่พลจริงๆแล้วหนูก็ยังไม่ได้เป็นคนที่เทรดเก่งมากอะไรนักค่ะก็พยายามศึกษาเรียนรู้ไปเรื่อยๆก่อนหน้านี้ก็คือเล่นแบบเป็น หาจุดกลับตัว swing trade อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ปัญหาคือ SL เราค่อนข้างจะไกล SL ไกลแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะคือเรายังไม่ได้เอาเงินไปลงเยอะอะค่ะมันก็จะแบบ ออกหลอดได้ไม่เยอะพอร์ตมันก็ไม่โตสักทีอะค่ะบางทีเราได้แค่นิดเดียวแล้วพอโดน SL ก็อ้าวกำไรหายไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เหมือนเราพายเรือวนอยู่ในอ่างว่าแบบ มันไม่ไปไหนสักทีมันก็วนวนวนอยู่แค่นี้ค่ะ ประจวบกับว่าอ่ะได้คุยกับเพื่อนคนนึงที่เขาก็ค่อนข้างคร่ำวอดกับอาจารย์หลายๆคนนะคะเขาก็เลยแนะนำว่า ลองมาดูอาจารย์คนนี้สิแกเก่งนะนักเรียนแกสอบได้กองทุนกันเยอะอะไรเงี้ยค่ะหนูก็เลยลองเข้าไปดูในเพจพี่พลแล้วก็ลองไปดูคลิปที่พี่พลสอนระยะหนึ่งค่ะ ก็หลังจากที่หนึ่งเลยตอนที่ดูวิดีโออะค่ะ จริงๆหนูก็มีความรู้มาพอสมควรละเคยดูเคยเทรดเคยอะไรมาพอสมควรแต่พอเรามาเริ่มดูวิดีโอมันเหมือนเราได้ จิ๊กซอว์เพิ่มมากขึ้นในบางส่วนที่มันยังไม่เติมเต็มอะค่ะ แล้วก็ข้อที่สองก็คือว่าวิดีโอคือจริงๆแล้วอะวิดีโอของพี่พล ก็ค่อนข้างละเอียดพอสมควรค่ะเหมือนหนูเข้าไปนั่งเลคเชอร์ในห้องเรียนเลยค่ะซึ่งอันเนี้ยก็เป็นข้อแตกต่างจากโค้ชคนอื่นด้วย ค่ะแล้วก็พี่พลไม่ได้สอนหน้าเทรดเดียวพี่พลสอนหลายเทคนิคมากจริงๆแล้วค่าคอร์สเนี่ย มันคุ้มค่ามากแค่ดูวิดีโออ่ะคุณก็ได้เทคนิคมากกว่า3แล้วอะค่ะ ซึ่งถ้าไปเรียนที่อื่นเขาแบ่งเป็นคอร์สเล็กๆเล็กๆเล็กๆเขาก็เก็บเงินเพิ่มมันก็เลยดูไม่แพงอะไรเงี้ยค่ะ พอได้ดูคลิป เรียนจบปุ๊บแล้วเราได้มาดูพี่พลตรวจการบ้านมันเหมือนเราได้รีวิวเราได้รีวิวรีวิวรีวิวไปเรื่อยๆพอเรารีวิวเราเริ่มเกิดภาพจำพอเกิดภาพจำปุ๊บ อ๋อรุ่นพี่เขาทำอย่างนี้หนึ่งสองสามสี่เอ๊ะแต่พี่พลบอกว่าอย่าทำอย่างนี้นะอย่างเงี้ยไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เริ่มเกิดภาพจำแล้วเราก็มาลองทำด้วยตัวเองดูซิว่าอะอย่างนี้หนึ่งสองสามสี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เริ่มที่จะมี step เริ่มมีขั้นตอนในการที่จะดูกราฟว่าโอเคเปิดกราฟมาหนึ่งสองสามสี่เราต้องทำอะไรอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เริ่มนั่ง backtest ดูช่วงแรกๆมันก็ หนูก็ลองวางกราฟดูมันอาจจะยังแบบไม่ได้ถูก100%อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำส่งพี่พลไปเรื่อยๆพี่พลก็ช่วยปรับช่วยแก้ให้ค่ะมันก็เริ่มที่จะเข้าท่าเข้าทางมากขึ้นค่ะเริ่มดีขึ้นค่ะ อ่าข้อแตกต่างคืออย่างตัวหนูอะหนูเรียนถึงระดับอุดมศึกษาอะค่ะ มันก็จะมีกระบวนการหรือว่า approach ของการเรียนรู้ที่เรารู้สึกว่าเออมันตรงกับกระบวนการเรียนรู้ที่ควรจะเป็นก็คือหนึ่ง ดูคลิปก่อนดูคลิปเรียนก่อนก็คือเหมือนคุณได้ศึกษาด้วยตัวเองก่อน นั่งเรียนไปเรื่อยๆดูคลิปศึกษาด้วยตัวเองสอง ก็คือการรีวิวเหมือนกับเราได้รีวิวงานวิจัยของคนอื่นมาแล้วเรารีวิวงานคนอื่นแล้วดูซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆเราก็จะเกิดการเรียนรู้ว่าเออ อันไหนที่มันดีหรืออันไหนที่มันไม่ดีอะค่ะแล้วจากนั้นเราก็ได้มาลองทำงานของตัวเองดูซึ่งพี่พลไม่ได้บังคับว่าหนูต้องหนึ่งสองสามสี่ห้านะหนูต้องทำแบบนี้นะถ้าหนูไม่ทำแบบเนี้ย มันไม่ใช่นะมันไม่ใช่วิธีของพี่พลอะไรเงี้ยพี่พลไม่เคยพูดแบบนั้น แต่พี่พลจะบอกว่าเออ อย่างเงี้ยดีแล้วแป๊กอย่างเงี้ยเออเราลองไปทำแบบนี้ดูสิ มันคือการที่ทำให้เราได้ค้นพบงานวิจัยของตัวเองอะค่ะเหมือนกับ มันเหมือนกับว่าเออเราสามารถที่จะหาท่าเทรดของที่เราถนัดได้ด้วยกรรมวิธีที่มันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันก็จะแตกต่างจากที่อื่นตรงที่ว่าที่อื่นเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแค่ดูคลิปอย่างเดียว ดูคลิปเสร็จก็ถ้ามีคำถามอะไรโอเคสามารถถามอาจารย์ได้แต่ว่า ข้อแตกต่างคือเราไม่ได้ฝึกจริงๆค่ะเราไม่ได้ฝึกจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้ ดูรีวิวงานของคนอื่นอะไรเงี้ยค่ะมันก็ทำให้เรายังไม่รู้จุดบกพร่องของตัวเองค่ะ ปัญหา ที่หนูเทรดมาสักระยะหนึ่งได้ประมาณปีหนึ่งก็คือว่าหนึ่งก็คือหนูจะไม่มั่นใจในการเทรดมากนะเพราะว่าเราขาดการฝึกฝนคือพอมาเรียนกับพี่พลอ่ะรู้ตัวเลยว่าเออหนูข้าม step หนูข้าม step ไป มันเหมือนแบบคุณจะเข้าห้องสอบแต่คุณไม่อ่านข้อสอบเก่า แล้วคุณไปเจอข้อสอบก็คือแบบโดนปั้วปั้วปั้วอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันก็เหมือนพายเรืออยู่ในอ่างว่าเฮ้ยเทคนิคนี้มันไม่โอเลยอะเดี๋ยวเราลองหาเทคนิคอื่นซิอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็ไปฝึกไปเรื่อยไปทำอันนู้นทำอันนี้เสร็จ อ่าโดน SL อีกแล้วน่าจะไม่ work อะเรียนไปอีก มันกลายเป็นว่าเออพี่พลมาชี้ให้หนูเห็นว่าจริงๆแล้วอะคุณทำอะไรที่คุณถนัดก็ได้แต่คุณต้องฝึกให้คุณคล่องก่อน อย่างเงี้ยค่ะมันคือจุดแตกต่าง ที่ทำให้เราแบบเหมือนพาเราไปค้นพบตัวเองอะค่ะ ในเรื่องของส่วนของคลิปวิดีโอเรียน ก็จริงๆแล้วหนึ่งเลยต้องบอกว่าคนที่จะมาเรียนนะคะควรจะมีความตั้งใจ พอสมควรเพราะว่าพี่พล สอนจริงๆแล้วเนื้อหาของพี่พลสอนละเอียดแล้วก็เริ่มตั้งแต่พื้นฐานคือจริงๆคนที่ไม่มีพื้นฐานเนี่ยก็สามารถมาเรียนได้ค่ะแล้วก็ การเรียบเรียงเนื้อหาก็เป็น step เป็นขั้นตอนเริ่มจากง่ายไปยากในส่วนของการอธิบายก็มีสไลด์มีรูปอธิบาย ให้เห็นค่อนข้างที่จะชัดเจนค่ะ แล้วก็เข้ามาสู่ในส่วนของกระบวนการ coaching พอเราได้เรียนเนื้อหาคือเหมือนกับรับวัตถุดิบมาแล้วเงี้ยค่ะเราก็ต้องเอามา ปรุงแต่งด้วยตัวเราเองว่ามันเป็นสูตรไหนที่มันจะเหมาะกับตัวเราโดยที่เหมือนกับพี่พลก็จะช่วยเหมือนเป็นไฟฉายอะค่ะคนถือไฟฉายช่วยส่องทางว่าเออลองไปทางนี้สิลองไปทางนู้นสิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะทำให้เรา สามารถที่จะเดินบนเส้นทางเนี่ย ได้ง่ายขึ้นเหมือนมีคอมพาสคอยชี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนไม่ต้องไปหลงทิศหลงนู่นหลงนี่ลองผิดลองถูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ก็จริงๆต้องบอกว่าเนื้อหาที่พี่พลสอนเนี่ย ค่อนข้างจะเยอะค่ะ <laughs> ค่อนข้างจะเยอะแล้วก็หลายเทคนิคมากคือครอบคลุมมาก คุณไม่จำเป็นที่จะต้องไป day trade ก็ได้คุณจะไปเทรดอย่างอื่นก็ได้เพราะว่าพี่พลก็สอนเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เนื้อหาพี่พลจริงๆสามารถเอาไปใช้ได้ค่ะคุณถนัดแบบไหน คุณถนัดแบบไหนคุณเอาไปปรับใช้ได้ ค่ะ สามารถเอาไปใช้ในอนาคตได้ไหมหนูคิดว่าสามารถเอาไปใช้ได้ค่ะแล้วก็ เขาเรียกว่าคำสอนหรือคำแนะนำของพี่พลนะคะมันเราก็สามารถที่จะเอามา ประยุกต์ใช้ได้เพราะว่ามันเหมือนกับว่าเรามีพี่บอกเราว่าเออพี่ลองทำแบบนี้มาแล้วอ่ะมันไม่ work นะอะไรเงี้ยค่ะ มันก็กลายเป็นว่าเออเรามีคนมาคอยแนะนำเราอีกทีหนึ่งมันทำให้การเดินทางของเรามันอาจจะไปได้เร็วขึ้นค่ะ ดีกว่าเราไป ลองเองอะไรเงี้ยค่ะ สำหรับเนื้อหาวิดีโอของพี่พลนะคะจริงๆแล้วอ่ะ พี่พลค่อนข้างให้เนื้อหาที่ละเอียดแล้วก็ เขาเรียกว่ามันเป็น step เป็นขั้นตอนนะคะเริ่มตั้งแต่ว่าforex คืออะไรคู่เงินคืออะไร คู่ไหนมีการ cross อะไรยังไงอันเนี้ยจริงๆหนูเล่นมาตั้งนานหนูก็ยังแบบรู้ไม่ลึกถึงขั้นนี้ด้วยซ้ำอะไรเงี้ยค่ะ คู่ไหนน่าเล่นการเลือกดูคู่เล่นอย่างไรไปจนถึงกระบวนการหน้าเทรดแต่ละหน้าแต่ละแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่อนข้างละเอียดแล้วก็ เหมือนกับเราไปนั่งเรียนอยู่ในคลาสเรียนจริงๆเลยอะค่ะซึ่งแตกต่างจากที่อื่นยังไง บางที่อาจจะ ข้าม step นี้ไปข้าม step พื้นฐานเบื้องต้นไปหรือบางที่ก็อธิบายเยินเยอะมากวนไปวนมาจนเราสับสนแล้วว่าเออตกลงมันยังไงกันแน่อะไรเงี้ยค่ะคือพี่พลอธิบายได้ ละเอียดกระชับแล้วก็ เข้าใจได้ง่ายค่ะหรือพวก price action หรืออะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันก็ ถามว่าเยอะไหมเยอะแต่ว่ามันก็ แต่คือมันเยอะด้วยว่ามันหลายหลายอย่างหลายเทคนิคมันไม่ใช่เยอะด้วยว่าแบบอธิบายไปเรื่อยเปื่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> มันก็จริงๆแล้วจริงๆหนูว่าคุ้มค่ะแค่ดูคลิปก็คุ้มแล้วอะค่ะคือถ้าไม่มี coaching หนูก็ยังแบบหนูมองว่าเออพี่พลสอนหลายหน้าสอนหลายเทคนิคด้วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่ละเทคนิคก็คือไม่ใช่แบบแค่ผ่านๆไปหรือสอนแค่ว่ามันหมายความว่ายังไงอะไรเงี้ยค่ะแต่พี่พลสอนจริงๆว่าถ้าคุณจะเทรดเทคนิคเนี้ยคุณต้องรอตรงนี้นะอันนี้คือแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วคือเราเรียนไปเราก็เออ จำได้เข้าไปในความจำค่ะก็คือเข้าใจได้ง่ายชัดเจนนำไปใช้ได้ถ้าสมมุติว่าเราเลือกแล้วว่าเราจะเทรดสักเทคนิคใดเทคนิคหนึ่งคุณอาจจะนั่งอัพกลับไปย้อนดูเฉพาะส่วนเนี้ยอีกสักรอบนึงแล้วก็ไปฝึก ให้คล่องหนูว่าก็ใช้ได้ค่ะ ก็ การเรียนวันแรกเรียนวันแรกตื่นเต้นค่ะหนูตื่นตี 4:30เลยหนูว่านั่งรอ หนูแอบลูกคือลูกนอนด้วยหนูก็ต้องอยู่กับลูกตลอดอะไรเงี้ยค่ะหนูก็แอบลูกตื่นมานั่งรอตั้งแต่ตี 4:30ล้างหน้าล้างตาพร้อมอะไรเงี้ยค่ะก็เข้ามา รอดูก็เออตอนแรกเกรงอยู่ค่ะเพราะว่าแบบพี่พลเกรงอะไรอย่างเงี้ยเราก็เกรงเนาะ สักพักหนึ่งก็เริ่มรู้สึกว่าผ่อนคลายมากขึ้นเพราะว่าพี่พลไม่ได้เข้ามาในรูปของอาจารย์ ไม่ได้สวมหมวกแบบอาจารย์แบบเต็มตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าพี่พลไม่ได้แบบ ฉันเทพฉันเก่งอะไรอย่างเงี้ยคือพี่พลเก่งแต่ว่าพี่พลไม่ได้สวมหมวกแบบว่าฉันเทพฉันเก่งฉันอะไรอย่างนี้คือ จุดไหนชมพี่พลก็ชมจุดไหนติพี่พลก็ติจุดไหนต้องทำยังไงคือพี่พล คอมเมนต์ตามความจริงอะค่ะมันก็จะมีบางคนที่เก่งมากจนแบบ มองข้ามจุดชมไปมองข้ามจุดชมแล้วก็จะติอย่างเดียวอะไรเงี้ยค่ะซึ่งแบบเนี้ยมันก็จะทำให้นักเรียนเนี่ยหมดกำลังใจไม่กลับไปปรับปรุงตัวเองอะไรเงี้ยค่ะแล้วในส่วนของเพื่อนร่วมคลาส มันก็มีความหลากหลายทางวัยและอาชีพและฐานะต่างๆ <laughs> แต่มันก็กลายเป็นว่าเออเราก็สนุกนะเรามีพี่มีเพื่อนมีแม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็สนุกดีอะค่ะแต่ละคนก็มี mindset ที่แตกต่างบางคนก็แบบ active มากอะไรเงี้ยค่ะบางคนก็ยัง ไปได้นิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยค่ะเราก็ถือว่าเออมันก็สนุกดีส่วนเรื่องความกดดันจากการบ้านเพื่อน ตัวหนูเองอาจจะไม่ใช่เด็กเด็กหน้าห้อง <laughs> อาจจะไม่ใช่เด็ก top อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีความกดดันนิดหน่อยอะค่ะมีความกดดันนิดหน่อยแต่จริงๆแล้วอ่ะ ก็จะกดดันตัวเองมากกว่าว่ากลัวไม่มีการบ้านส่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือก็เลยแบบ เครียดเครียดนิดนึงว่ากลัวไม่มีการบ้านส่งแต่ว่าจะเข้าออเดอร์ก็ยังแบบ เออลังเลอยู่บางทีก็ไม่มีเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่โดยรวมแล้วก็ สนุกดีค่ะสนุกดีแล้วก็ได้อะไรมากมายกลับไปค่ะได้เพื่อนได้ความรู้ได้ฝึกได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะพอไม่มีคลาสก็เลยเหงาเลย ค่ะเพราะว่าหนูอยู่บ้านหนูไม่ได้ไปทำงานนะคะก็ไม่ได้แบบ ไปเจอผู้คนมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ คำพูดที่บอกว่าเข้าได้คมเข้าได้พุ่ง stop สั้น ก่อนหน้าที่จะได้มาเรียนหนูก็ไม่คิดว่าหนูจะทำได้ <laughs> หนูก็ไม่คิดว่าหนูจะทำได้ แต่ ถามว่ามันเป็นจริงได้ไหม มันเป็นจริงได้ค่ะ เพราะว่าหนึ่งคือ เรามีเงื่อนไข เรามีเงื่อนไขก่อนที่เราจะวางจุดที่เราจะเข้า เรามีเงื่อนไข สองเงื่อนไขเนี่ย เราฝึกมาจนเราคล่องแล้วเรารู้แล้วว่ามันต้องตรงนี้แหละ สาม พี่พลมีเทคนิคที่ เหมือนเราลั่นปืนนะคะก่อนเราจะลั่นปืนเราเล็งก่อนเราเล็งเสร็จปุ๊บพอเราเล็งอ่ะเหยื่อเข้าเป้าละยิงอย่างเงี้ยค่ะมันเลยทำให้เราสามารถที่จะออกได้คมแล้วก็พุ่งแล้วก็ stop สั้นเพราะว่าเรารอเหยื่อมาเข้าเป้าเราก่อนค่ะแล้วเราค่อยยิง ค่ะ จังหวะการเข้าเทรดพัฒนาขึ้นไหมพัฒนาขึ้นค่ะเพราะว่าตอนแต่ก่อนหนูก็เหมือนกับแบบคนที่ไม่มีเข็มทิศอะค่ะก็ยังหลงหลงอยู่ว่าแบบ เฮ้ยจะมองหน้าไหนดีจะรอตรงไหนดี จะวางจะเข้าตรงเนี้ยแล้ววาง SL เนี่ยตรงเนี้ยพอไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอได้เรียนกับพี่พลมันก็เหมือนกับว่าเราได้มี ประสบการณ์จากการได้ทำการบ้านด้วยได้ coaching ด้วย เราก็เลยเริ่มมี เขาเรียกว่าหน้าเทรดขึ้นมาเองว่า เปิดกราฟมา ดูตรงไหนก่อนหนึ่งสองสามสี่เราจะรอตรงไหนแล้วเราจะรอให้มันเกิดอะไรขึ้นก่อนเราถึงจะค่อยเข้าออเดอร์ SL จะวางตรงไหน TP ตรงนี้ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีแต่ก่อนเนี่ยหนูมอง TP ไกลมากไกลจนแบบ อ่ะเขียวไปละเขียวไปละพอสักพักหนึ่งกลับมาอ่ะชน SL อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยกลายเป็นแบบ เออเรามันอาจจะยังไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามีคนถามว่าพี่พลเป็นยังไงเรียนแล้วเป็นยังไง หนูจะบอกว่า หนูรู้สึก คุ้มค่ามากกับค่าคอร์สที่เสียไป กับค่าคอร์สที่จ่ายไปถึงแม้ว่า สำหรับหนูแล้วมันไม่ใช่เงิน น้อยๆอะค่ะ <laughs> แต่หนูก็รู้สึกว่ามันคุ้มค่ามากแล้วก็พี่พลเป็นเหมือนพี่ชายเป็นเหมือนพี่ชายเป็นเหมือนอาจารย์ที่ให้ความรู้ให้ความรู้ เสร็จปุ๊บ ให้ความรู้เสร็จพี่พลก็ยังจะมาคอยบอกอีกว่าเฮ้ยอย่างนั้นมันไม่ใช่นะเฮ้ยมันน่าจะต้องอย่างนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่ะแกไปฝึกมาอะไรอย่างเงี้ย <laughs> พี่พลไม่ได้มากดดันว่าเธอต้องทำให้ได้นะเธอต้อง win rate เยอะๆนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่พลไม่เคยกดดันนักเรียนมีแต่นักเรียนแบบกดดันตัวเอง <laughs> ค่ะ รู้สึกดีใจมากค่ะที่ได้มาเรียนกับพี่พลแล้วก็รู้สึกว่าเออเราโชคดีนะเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะพี่พลไม่เคยโปรโมทเลยไม่เคยโปรโมทไม่เคยแบบยิง ad หรือว่าไม่เคยพูดใน YouTube ด้วยซ้ำว่าพี่พลรับสอนอะไรเงี้ยค่ะคือจริงๆหนูก็ไม่รู้ว่าพี่พลรับสอนด้วยซ้ำจนแบบ มีเพื่อนมาเล่าให้ฟังมาบอกอะไรเงี้ยค่ะก็เลยถามพี่พลไปถึงรู้ว่าพี่พลรับสอนค่ะ หนึ่งเลยนะคะอยากจะบอกว่า คุณมั่นใจได้ว่า อาจารย์คนนี้ค่ะจะสามารถที่จะนำพาคุณไปสู่จุดหมายที่คุณวางไว้ได้อาจจะไม่ใช่ในระยะสั้นแต่เป็นในระยะอนาคตเมื่อคุณพร้อมคุณจะสามารถไปถึงเป้าหมายนั้นได้ถ้าคุณยังลังเลอยู่ว่าถ้าคุณยังเป็นคนที่ยังพายเรืออยู่ในอ่างเหมือนตักในสมัยก่อนที่แบบว่า เออลองเทคนิคนี้แล้วก็ไม่ใช่ลองเทคนิคนู้นแล้วก็ไม่ใช่ทำไมมันยังไม่เจอวิธีที่ใช่สักทีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอ๊ะตลาดนี้มันได้เงินจริงๆไหม หรือว่ามันจะไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองมาเรียนกับพี่พลดู แล้วก็หนูอยากจะบอกว่าลักษณะการเรียนของพี่พลเนี่ยไม่เหมือนกับที่อื่นจริงๆค่ะ เพราะว่าคือด้วยสไลด์การสอนหรืออะไรก็ตามเนี่ยมีความที่ละเอียด คุณสามารถที่จะ แค่ดูคุณก็สามารถทำความเข้าใจได้ โดยแบบไม่ต้องไปนั่งหาข้อมูลเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในส่วนของสไลด์ในส่วนของการรีวิวการบ้านเพื่อนเนี่ยมันก็ มีส่วนที่จะช่วยได้เยอะพอสมควรค่ะเพราะเหมือนเราได้ ดูภาพจำกราฟซ้ำๆซ้ำๆแล้วก็ อีก ส่วนหนึ่งที่แตกต่างก็คือเรื่องการ coaching เนี่ย มันเหมือนเราได้ทำงานวิจัยของเราเองมันเหมือนเราได้ทำงานการบ้านของเราเองว่าเออเราลองฝึกดูซิเหมือนเราจะไปเข้าห้องสอบ แต่ถ้าเราไม่ได้ทำข้อสอบเก่าเลยแล้วเราไปเจอปั้วเลยอย่างเงี้ยค่ะมันก็สู้คนที่เขาทำข้อสอบเก่ามาไม่ได้อยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่อยากจะฝากก็คือว่า เออ ถ้ามีคนอื่นที่เขาสอนเหมือนพี่พลนี่แหละหรือว่า มีคนที่บอกว่าเทคนิคเดียวกับพี่พลอะไรเงี้ยค่ะใช่เขาอาจจะ มีเทคนิคเดียวกับพี่พลนี่แหละแต่สิ่งที่เขาไม่มีคือประสบการณ์ค่ะประสบการณ์ของโค้ชเป็นส่วนสำคัญมากที่จะช่วยผลักดันให้คุณไปสู่ความสำเร็จได้ค่ะ